มันมีมันแต่แต่มันมีครับ
ครับ
แต่เขากลัวกันไว้ก่อนนะ
สมมติเขามาทำงานปุ๊บสมมติวันเจ้ามีปัญหาห้องบุหลวงมาช่วยเคลียร์อีเนาะ
เออห้องห้องครับครับโอเค เพราะ จะอีนี่หัวเพราะหัวหน้าคอนก่อนเป็นว่าโอ้นี่สบายครับสบายครับไปไหนเพราะมันเลือกลงไปเนาะมันก็จีกว้างอีเนาะ
อืม ครับมันอยู่ข้างล่างพุ่น มันขุดหน่อยเดียวอ่ะ
ครับ
ขุดประมาณเนี้ย
อันน่ะ กันนะ
ลึกลงไปเนี่ย
ครับ
แต่ดินมันออกมามันฟูบ่ได้
ครับผมได้มันก็
อ่ามันฟู <laughs> มันกล่องใหญ่หน่อย
ครับมันช่วงนี้มันมีปัญหาแล้วครับ
บางครั้ง อาจจะไปลงตรงเนี้ยตอนที่เปิ้นเปิ้นจะทำนากันเดือนไหนนี่
ครับ
ถ้าหน้ามา
เริ่มละ เอาน้ำมานี่เปิดจะว่านเขาเพราะ
อืม
เพราะน้ำนี่มันบ่มีย้อนน้ำมันหมีนะเปิดจะว่านกว้างนะเนี่ยเจ๊ผมว่าแต่มาสมมติเราทำมาทำนี่เดียนเนี่ย
เออเออนะ บ่แล้วยังครับปัดเท่า
อ๋อ ก็ว่าแต่เนี่ยพยายามตัวน่ะตัวที่เริ่มต้นนะจาก
อืม
ครับ
หนองมันเนาะตีตีนั่นนะตอนนั้นแล้วเลยเออมันมีปัญหา
ในเบื้องต้นตีไปตามปีงบประมาณถึงกันยาเนาะแต่คราวนี้งบมันมาจ้ามันก็ต้องยืดไปแหมอาจจะเมษาพฤษภาหน้าบนน่ะปีต่อไปบนน่ะ
ครับ ครับ นั่นคำว่าครับแต่
ปกติปกติมันจะมีงบทำได้สิบเดือนเนาะระบบราชการเนาะ
ครับ ครับ
เวลางบมาถึงกันยาก็ต้องย่างอีเนี่ย
อืม
คือคือ เจ้าอย่างของยังในนั่นที่ผมเคี้ยวนะเขาว่านะ มันจะเสียหายประมาณ สี่ห้าเมตรเนี่ยแต่แต่มันจะเสียไอ้เนาะก็คือถ้าเบิดแล้วเขาก็วานได้ก็ได้นะเขาว่ามีปัญหา
แต่ตอนทำมันได้มันอาจจะกองไปสมมติมันวานล่ำไม้นะไปใส่ในเปิ้ลนี่นะเนาะ
อ่า ครับครับ งั้นน่ะบักเกียวก็เปิดนั่นเกี่ยวกับเปิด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 ปีเปิดบอกว่า
ขอบนเหีย อืม
อันก็ขอเปิ่นวานเว้นไว้บ่ต้อง
เออเม่นเปิด
เว้นไว้เหียน้อย
เออ
เปิดนึกว่าไปวานวะแต่ว่า
เออแต่จะทับจากมันเป็นยัง
บักเกียวมันว่าบักเกียวกัน
อืมอืม
อ่า
เปิดว่า ขอให้มันมาเถอะ
อืมอืมอืม
อ่า
อย่างเดียว
ครับ
อย่างอื่นเปิ้นว่าว่าขอให้มาเถอะ
ขอมาเถอะ
ครับ
เออถ้ามา
อืม
แล้วก็
ไม่ได้ได้หูไอ้เนี่ย
เอารัฐบาลบนสรรงบมาเรื่อยๆแล้วครับ
อ๋อ
เริ่มเริ่มเริ่มทยอยออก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 
ครับ
ครับ
งบประมาณมาคือแต่ละส่วนราชการกันละ
แต่เส้นเฮานี่มาละนี่ก็งบมันมาแล้วก็เส้นแรกนี่ เส้นนี้มันมาแล้วมันก็
อ๋อหนองเลงซ้ายถ้ามันมาปุ๊บห้าตัวทีเดียวครับมาพร้อมกันเลยทีเดียวเลยเพราะมันเป็นเล่มเดียวกัน
อ๋อ
อืม
จะต้องทำห้าตัวเพราะว่าเดือนเดียวแล้วผมสะดุ้งว่า <laughs> มันห้าตีกันนะห้าตำบลเนาะเอ้ยสามตำบลสี่ตำบลแต่มันห้าตีห้าจุด
อ๋อ ห้าตี ครับ
ครับ
แต่จุดนี้เป็นจุดแรก
จุดแรก
ครับมันก็มีจุดนี้จุดนี้ไปเรื่อยๆนะรอบกว้านรอบรอบหนองเลงซ้ายเนี่ยเนาะ
ครับน้อง
ครับ
ครับ
ของสีถ้อยนี่เรากลับไปเจริญราษฎร์เจริญราษฎร์แล้วก็ประแฟก
ครับ มันอาจจะทำทีเดียวทำทางข้างข้างละสองจุดสามจุดแล้วแต่
ประแฟกแล้วก็ บ้านเรา
อืม
แล้วแต่ทีมงานของผมผมกำว่าจะขนาดไหนได้เนาะ
ครับ
ครับ
ช่าง ก็อย่างช่างเอ่อทำอาคารทำอาคารเสร็จก็ง่ายโมงไปทำอาคารต่อต่อไปอย่างช่างต่อต่อไปเสร็จก็ง่ายโมงอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ประมาณนี้
อืม
แล้ว ล่าสุดนี่นะ
แต่แต่เรื่องของเรื่องคือผมก็อยากถ้าถ้าเป็นไปได้นะถ้าเอาหู้ว่าเป็นของใครเอาไปให้มันเซ็นได้ดี
ใน ครับ
เซ็นไว้ก่อนเนาะ แต่ถ้าบ่ฮู้แต่แต่ก็ละไว้ก่อนก็ได้บ่เป็นปัญหาวันหน้าวันตา
อืม
เขามาถามคนข้างเคียงเนาะอยู่ไหนจะได้จะได้
อืม
ครับ
ได้คือเปิ่นมาขอเซ็นกำล้อมันเป็นจะอี้น้อยก็มันอาจจะมีกับผลกระทบนิดหน่อย
ที่ น้ำมันกระทบนี่ก็คือเจ้าเนี่ยของเนี่ยนายรันเนี่ย เพราะนายรันเป็นคนทำทำนานะแต่เจ้าของนาเป็น
ครับ
หมด
อืม
คือของนายรันนี่มันเจ็บเดือดร้อน
ครับ
เปิดคือว่าน่ะของมันมาได้ลงเฮ้ย
อ๋อข้อมูลที่ผมได้ฟังก็คือ มันจะมีเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นของกรมชลก็จริงครับแต่เวลาทำงานเนี่ยมันจะต้องมีการขุดดินขึ้นมาเพื่อจะเอามา วางไว้ตั้งนอกก่อนนะ
คนทำ
ซึ่งพื้นที่มันแคบเกินที่จะสามารถเอาดินลงได้ ก็อาจจะต้องมีมาวางไว้ในตีนาของชาวบ้านในห่างประมาณสักไอ้
คนทำจะต้อง
ล่ำเข้ามาประมาณสักสองสามเมตรนะฮะ
คนทำเขาก็ต้อง
ซึ่งจุดนี้นี่ทางกรมชลเปิ่นก็อยากได้
ทำ
อ่า
พวกพี่
หนังสืออนุญาตจากเจ้าของตีตัวเพราะมีผลกระทบอ่าแต่ปัญหาของปหลวงคือบางทีมันก็บ่ฮู้ว่าเป็นนาของไผ เพราะเปลี่ยนกันหลายเจ้านะฮะ
แต่เขาก็บอกคนทำนา
อ่าแต่คนที่เนี่ยนาก็ยังพอ
น่าจะ
เอ่อฮู้เรื่องอยู่นะเพราะฉะนั้น
คนเมืองเขามัน
อ่า
เขาอย่ามาเนี่ย
ข้อตกลงก็คือถ้าทำเสร็จปุ๊บ บ่ได้ยึดตีเป็นของหลวงเนี่ยกลับคืนมาเหมือนเดิมนี่ก็ทำได้อยู่นะซึ่งชาวบ้านอาจจะ ขอวาน เข้าไปก่อนตามปกติแต่ถ้ามีการขุดก็อาจจะล่ำมาสักสองสามเมตรก็บ่ว่ากันนะเดี๋ยวปอหลวงเพิ่น่จะช่วยเคลียร์ให้นะ
เอ อหนึ่ง อู้ให้ฟังว่าอ่าสมมติสมมติงบมาแล้วนะ
ครับ
งบมาเซ็ตเราต้องทำเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง
ครับผม
สั่งไปตีโรงงานได้ได้ผู้รับประมูลแล้วเนาะว่า
ครับ
ต่อตัวเนี้ยบริษัทกอไก่ได้
ครับ
กว่าเปิ้นจะผลิตส่งมาเงาแหมก็เป็นเดือนเดือนปลายบ่นะครับจะทยอยมาเนาะ
อืม
ตอนนี้เมษาพฤษภาเขาเกิดมิถุนามันต่อถึงจะมาเริ่มลงมือกันนี่เนาะ อันนี้โดยคร่าวๆนะมันแน่นอนเด้อนะ
เขาก็เขาก็จะได้บอกเจ้าน้าว่าเออโอเคตอนนี้ก็
<laughs> ใช่
ซ้ำง่ายกันฮะซ้ำนี่ถ้าปน ขอดูดเขาแล้วซ้ำมอกอ่ะ
อ่านะแม่นแม่น
มันก็
เพราะมันอาจจะกวมไปถึงหน้าฝนมันก็จะติดขัดเรื่องฝนเรื่องอย่างไงเนาะบ่ฮู้ต้องเพียฝนชุกก็
แต่อยู่อยู่สวนนี่มันมือฝนนี่ไปว่าชุก
ฝนชุกเหรอ
<laughs> แต่ที่ปัญหาก็คือที่เขาพาน้าเพิ่นน่ะที่เขาที่เขาเลาะน่ะเลาะเด่นเด่นเพิ่นมาน่ะนะติดแต่ข้างถนนน่ะ
ครับ ครับ
อันนั้นมันก็เสียหายเพิ่นว่าเพิ่นก็ฮู้แล้ว
ก็เลยนั่นนะก็เลยอู้ว่าที่มาวันเนี้ยจะมาถามเป็นของใครใครรู้จักหมดก็จะได้ทำหนังสือให้เป็นเขียนให้น้อยเซ็นให้น้อย
แต่ หัวหน้าคนก่อนเนาะ มาสองสามครั้งเบิดจุดจุดที่แต่ขั้นมาเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าโอเคก็คือเดินน่ะเพิ่นว่าบ่มีปัญหา
ครับ อืม
แล้วหมอล่าสุดหมอที่ว่าผมเนี่ยมาจะมาหาคุมก่อสร้างคุมทำนะทำงานนะเพิ่นว่าโอเคครับจากนี้ไปผม
ครับ
รับผิดชอบละนะนี่นะครับเลยก็เลยบอกเออตั้งหันนะจากหันก็จบนี่นะครับที่บอกของหัวหน้าที่นะว่าถึงหันนะจบนี่นะ
ครับ เนี่ย
หมู่นั่นนะตั้งตั้งหันไปถึงหนองพวกนั้นเคลียร์เรียบร้อยอู้เรียบร้อยครับ
แต่ถ้าอืม ก็พูดนะ
ครับบริหารจัดการให้เรียบร้อยหมดนะครับรออย่างเดียวก็คือ
อืม
มาถึงหัวหน้าก็เอามาโหยขึ้นไปเซ็นเซ็นเซ็นเนี่ยส่งหัวหน้าจบ
ครับ มันผูก
ครับ
ผูกก็จะเอาลังทำเป็นหนังสือมาให้
ครับคือตีอะไรนะ
ครับ
เพราะผมจะต้องว่านี่นี่ลูกน้องผมลองของสุอ่ะลงสุไอ้ลูกน้องกินสองคนเข้าไปนะ
เจ้าของตีหน้าบ้านอ่ะไปดูหน้าบ้านนี่เนาะ
อืม
ยากก็อู้ยากก็บ้านตัวนั้น มันยากก็ก้า
เจ้าของบ้านยุ่มยุ่มหูนี่
ฮะ
ยุ่มยุ่มหูเจ้าของบ้าน
อืม
อ่าลองไปดูครับ ชาวบ้านก็อยากหันละนะฮะพอมีงบมาก็จะได้ทำแบบทีเดียวจบไม่ได้มีปัญหาเลยนะฮะ ก็มา
มาก่อนยังยังไหนดีกัน
อืม
ถ้าเป็นวานไปแล้วมัน
ยุ่งเนาะอ่า
เงียบกว่า
แต่เรื่องงบประมาณนี้มันก็บ่ใครแน่นอนได้บางทีก็มาจ้ามา อ่า มันก็ เขาวางแผนครอบคลุมไว้หลายๆแบบ
อู้ง่าย
อืม
มันอู้ง่ายเนาะเปิดยังอันก็
อู้ อู้ง่ายอะ <laughs> เวลาอู้
วานไปแล้วมาพูดเปิดไปกับเรียกเรียก
อืม อย่างเจ้าบ้านมันก็ทำเต็มที่เสี่ยงงบไปแล้วนะบางที
ผมคิดว่าเข้าใจว่า
มามันจับจังหวะเปิ้น
มาก่อนยานาเนี่ย
อืม
มาก่อนนะกัน
รอไปเป็นปีนะเนาะ โอ้นี่ก็เขาละเนี่ย
โอ้ โอ้เสียงเขาอย่างนี้
อืม
เจ้า
ไม่ใครเข้าอีก
หอย
อืม
มันมันกว้างเล่นอย่างจะคุดแก้ว่าแล้วว่ะ
อืม
คุดห้อมเที่ยวไม่โค้มเลยแล้วว่ะ ก็
ห้อม
ใช้ต่อแล้วก็ผังไปก้นนะ
ห้อมห้อมแมคโครมันเข้าไปได้แต่ไอ้ดินที่เอามากองในการมากองเกิกแมคโครกับมันได้อะ
คุดถอยหลังไปก่ะ วางเนี่ยก่ะน่าจะผมไปก้นมาก่ะ
เนี่ยการทำสะดวก
อ๋อป่าบ้านป่าเงินแล้วมันนะ ผมไปก้นมาแล้ว น่าจะให้ก็แค่ประตายวันนี้ได้
<laughs> เนาะถ้าจะเนี่ยเนาะ
อืม
<laughs>
ไม่ค่อยสบาย วางหนึ่ง นี่อ่ะนี่เจ้าอ่ะ วางต่อนะคะ
ฮะ วางต่อน้ำครับ
วางหนึ่งอ่ะ รถก็ไปเตียวมาทางไหนก็ได้กัน
อืม
พุกกลางนี่ก็ได้รถตีขวางดินไปเลย
อืม
เขาเนี่ยการเขากันไว้บ่ได้
อืม
การเปียก
แม่นนะเพราะว่าอันนี้สำคัญโดนร้องเรียนมามัน มันไปมันถูกเหมือนกันนะ
อาจจะพูดว่าเสียแล้วเสียแล้วเขามั่นใจ
อ่า
เนี่ยมาแล้วเข้ามาเนี่ย
อืม
เออ ที่ว่าหากอดเนี่ยหนาเนี่ยไอ้เนี่ย
อืม เพราะฉะนั้นก็ ถ้าได้หนังสือเป็น ลายลักษณ์อักษรก็จะเซฟทั้งทุกๆฝ่าย
สบาย
อ่าเวลาอู้ปากเปล่านี่อู้กัน
เนี่ยเอาได้หมู อืม
<laughs> อู้ยุ่ง
มีปัญหามีปัญหาดีใจไอ้เนี่ยแล้วมันยุ่ง
เออ
โอ้โห
โอ้แล้วพอหลวงไปสดตั้งไหนพูดนะ
อยู่ในบ้านมั้ง
อ๋ออะไรเอออันแล้วไปเหีย โอเค อ่ะ ครับผมก็ตอนนี้ปหลวงดมกับอันทีมงานของกรมชลก็น่าจะไป พบปะกับเจ้าของบ้านที่จะได้ รับผลกระทบเล็กน้อยนะผ่านหน้าบ้านก็ปหลวงกับทางกรมชลเปิ่นไปเคลียร์ก่อนแต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็พักไว้ตัวอี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมีอย่างมาอัปเดตก็มาเจอกันคลิปหน้าครับผม อ่า ต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็อันมีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรนะ จะได้ป้องกันข้อผิดพลาดของตั้งปหลวงเองแล้วก็ทั้งกรมชลเองนะว่า ในการขุดลอกครั้งนี้นี่ได้ยินยอม จากเจ้าของนาอย่างที่เรียบร้อยแล้วนะงานจะได้ราบรื่นบ่มีปัญหา ทุกๆฝ่ายจะได้ทำงานอย่างสบายใจนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แหละ